วันนี้ผมมีทั้งหมด 3 ท่ามาเสนอครับ เพื่อแก้ท้องอืดกัน
ให้เธอ จากหัวใจ มอบไป เพราะรักกัน ยิ้มเธอ
หลายท่านปรึกษาเข้ามาครับ มีปัญหาเรื่องท้องอืด แล้วก็อยากรู้ว่าโยคะเนี่ยจะช่วยแก้ท้องอืดได้หรือเปล่า เรามาทำความเข้าใจก่อนนะครับ ท้องอืดเนี่ยเกิดจากอาหารไม่ย่อย อาจจะเป็นเพราะทานอาหารที่ไม่เหมาะสมก็ได้ หรือในขณะเดียวกันเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยผลิตน้ำย่อยไม่เพียงพอ และนอกจากนั้นก็อาจจะเป็นเพราะว่า ท้องของเราเนี่ยไม่ค่อยได้รับการกระตุ้น หรือว่าไม่ค่อยได้ขยับเขยื้อนฉะนั้นวันนี้ผมมีทั้งหมด 3 ท่ามาเสนอครับ เพื่อแก้ท้องอืดกัน ท่าแรกเป็นท่าเกี่ยวกับลมปราณครับ เรียกว่า Agnisar Pranayama เราจะทำควบคู่กับการทำมือนะครับ มุตราชนิดหนึ่ง มุตราชนิดนี้เรียกว่าอัคนีมุตรา โดยที่เราจะนำนิ้วนางของเราเนี่ยนะครับ มาประกบกับโคนนิ้วโป้งนะครับ แล้วก็เอานิ้วโป้งเนี่ยแนบกับนิ้วนางของเรานะครับ3นิ้วที่เหลือมุพุ่งไปข้างหน้านะครับ แล้วก็นิ้วชี้กับนิ้วกลางให้ติดกัน เราทำทั้งสองข้างได้เลยนะครับ แล้วหงายวางไว้บนหัวเข่าซ้ายขวาของเรา ในขณะเดียวกันเนี่ย Agnisar Pranayama ก็คือการหายใจเข้านะครับ จากนั้นเราจะหายใจออกรีดลมออกให้หมด แล้วเรากลั้นหายใจหลังหายใจออก แล้วเราก็จะ เบ่งท้องออกเข้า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 ออกเนี่ยนะครับ รวมทั้งสิ้น 20 ครั้ง โดยที่กลั้นหายใจหลังหายใจออกไว้ตลอดนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยหายใจเข้า แล้วก็ออกปากเป่ายาวๆ ลองทำพร้อมกันนะครับ เริ่มต้นด้วยอัคนีมุตรา จากนั้นวางไว้บนหัวเข่าของเราทั้งสองข้าง หายใจเข้าสู่ ออกปากเป่า ขมวท้องนะครับ แล้วหลังจากนั้นกลั้นหายใจแล้วบั๊มท้องเข้าออกแรงๆ 20 ครั้ง เข้าสู่ ออกปากเป่ายาวๆ ใครทำถูกจะรู้สึกร้อนเลยนะครับ มีความร้อนพุ่งขึ้นมาตลอดร่างกายไปถึงศีรษะถึงหูของเรา อีกครั้งหนึ่งนะครับ หายใจเข้าสู่ ออกปากเป่า ขมวท้องนะครับ สะดือไปหาสันหลังเหมือนเรายกลำไส้ขึ้นมา กลั้นหายใจบั้ม 20 ครั้ง เข้า ออกปากเป่ายาวๆ ใครเพิ่งเริ่มต้นจะทำสักประมาณ10ครั้งก่อนก็ได้นะครับ จากนั้นเราจะเปลี่ยนตำแหน่งลงมาเป็นท่านอนนะครับ ท่านี้เรียกว่า Ekpada Pawanmuktasana วิธีการนอนเราจะเอาข้อศอกลงไปก่อนทีละข้างนะครับ หลังจากนั้นเราจะนอนเหยียดขาสองข้างชิดกัน หายใจเข้ากอดเข่าขวาหาหน้าอก เราจะกอดเข่าขวาแบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะกอดใต้น่องก็ได้นะครับสิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่การที่เราจะงอเข่าได้มากได้น้อยนะครับบางคนงอเข่าลำบากก็แบบนี้ก็ได้ไม่ว่ากันนะครับแต่สิ่งสำคัญอยู่ที่เราต้องการจะกดต้นขาของเราเข้ามาที่ท้องของเรานะครับโอเคหายใจเข้านะครับกอดเข่าขวาหาหน้าอก หายใจออกคางหาเข่ายกตัวขึ้นมานะครับยกคางขึ้นมาพอยเท้าไปด้านหน้าไกลๆใครไปต่อได้จะหน้าผากหาเข่าก็ได้นะครับ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ เข้าสู่เต็มตัว หายใจออกพัก วางศีรษะวางตัววางเท้าลงแล้วรูดเท้าออกไป เปลี่ยนข้าง หายใจเข้ากอดเข่าซ้ายหาหน้าอก หายใจออกคางหาเข่า พอยเท้าไป หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ เข้าเตรียมตัว ออกพักยืดเท้าออกไป จากนั้นเข้าสู่ภาวันมุกตาสนะนะครับ หายใจเข้ากอดสองเข่าหาหน้าอก หายใจออกคางหาเข่าพ้อยเท้าไป หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆบางคนอยากจะกอดใช้มือแบบนี้หรือจะใช้แขนแบบนี้ ไม่ว่ากันสิ่งสำคัญคือต้องกดต้นขาเข้าหาพุงของเรา สำหรับท่านี้นะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า air free pose นะฮะ บางคน สงสัยว่าทำไม air free ก็เป็นเพราะว่าเราต้องการจะเอาลมออกมาจากท้องเรา ดังนั้นจังหวะนี้ใครอยากผายลมผายลมได้เลย หายใจเข้าสูด หายใจออกคลาย วางศีรษะวางเท้าลงนะครับ จากนั้นตะแคงตัวด้านใดด้านหนึ่งแล้วลุกขึ้นนั่ง และนี่คือ 3 ท่าสำหรับการแก้ท้องอืดนะครับ เชื่อว่าจะต้องเป็นประโยชน์โดยตรงกับคนที่มีปัญหาท้องอืดจริงๆสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมช่องใส่ใจกินอยู่เป็นของเรานะครับ เรายังมีคลิปดีๆอีกมากมายที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ การใช้ชีวิต อาหารการกิน รวมถึงการออกกำลังกายในรูปแบบต่างๆ ให้ท่านได้ติดตามชมกันครับ และเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาสาระดีๆ อยากจะให้ท่านช่วยกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ และสำหรับท่านที่ต้องการจะดูแลสุขภาพใส่ใจสุขภาพเป็นพิเศษ และรวมถึงต้องการที่จะสอบถามปัญหาเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ และได้รับโปรโมชั่นพิเศษจากสินค้าแบรนด์ใส่ใจ ท่านสามารถสมัครเข้าเป็นสมาชิกกลุ่มอายุยืนไปด้วยกัน โดยดูรายละเอียดการติดต่อบนหน้าจอนี้ครับ สวัสดีครับ